นี่ไงถึงแล้วนี่ All Season นี่ไง นี่ไงที่นี่ไง นี่นี่ที่จอดรถนี่ นี่ที่จอดรถ ถึงแล้ว ก่อนอื่นสวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านก่อนเลยแล้วกันนะครับสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอต้อนรับสู่รายการตีท้ายครัวครับ
รายการที่ไม่เข้าตามตรอกไม่ออกตามประตู
วันนี้เรามาที่ไหน
ตึก All Season
มาหาใคร
มาหาเนี่ยไม่ใช่หาหน่อย หาไอ้ตัวโกยตัวร้ายอ่ะ
โอ้ยยิงยายพักกา
ทั้งไอ้ประเภทไอ้หมาย แล้วก็นายลอยอ่ะผัวฉันทั้งนั้นแหละ ตายซะเถอะ
หน่อยเนี่ยนะครับบอกเลยนะว่าเขาเป็นคนที่เปลี่ยนบทบาทได้เรื่อยๆนะครับพลิกบทบาทได้เรื่อยๆมีอย่างเดียวที่เขาไม่เปลี่ยน
อะไร
สีผิว รายการเราไม่เข้าตามตรอกไม่ออกตามประตูอยู่แล้วเดี๋ยวลงนี้เราจะปีนตึกเข้าไปแบบสไปเดอร์แมน
ใครจะเปย์ก็เปย์เถอะปะ
ช่วงลัดเลาะรอบบ้าน สนับสนุนโดย Mazda 3 ใหม่ นี่แหละความรู้สึกซูมซูม รู้จริงรู้ใจเรื่องอะไหล่และบริการ ถ้าเป็นจักรยานต้อง LA Bicycle Shop ไร้รอยต่อทอเต็มผืนหลับเต็มตื่นด้วยชุดเครื่องนอนโตโต้ ใหม่บริการโอนเงิน โอนวันจากมือถือถึงมือถือ เพียงกดดอกจัน 140
นี่ไง
ไหน
เขาขายเสื้อผ้าไม่ได้ขายเครื่องสำอาง
นี่ยืนหัวขาดอยู่นี่ไงหน่อย หน่อย
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่หน่อยเลยผิวขาวขนาดนี้ไม่ใช่
ไอ้พวกนี้นี่ซนชิบเป่งเลยมะ
สวัสดีครับหน่อยหน่อย
สวัสดีค่ะ
นะครับนะหน่อยเรียกหน่อย
อยู่นี่
หน่อยสวัสดีครับ
สายอ่ะ
หน่อยนะครับผมคงต้องถามไอ้เรื่องแรกที่เขาบอกว่า
นี่ อยู่นี่
นี่นอกจากผิวดำแล้วมือเค็มเค็ม
ยังไม่ได้ล้างเลยด้วย
ร้านพี่หน่อยชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อธีระ
ธีระขาดคำว่าเดชไปคำเดียว
ถูก
ธีระเดช
จริงไหมที่เขาบอกว่าเริ่มมีคนเข้ามาแย่งเคนเยอะขึ้นแหละ
ใคร
ใคร
ก็มีเหมียวปวันรัตน์มีปุ้ยพะอูน
พวกนั้นน่ะพี่หน่อยให้
พูดนะเขาต้องทบจิตใจกันนะเพราะว่าหลังๆเนี่ยมีแฟนคลับตามว่าเขาเยอะนะ
เรื่องอะไร
จริงเหรอเรื่อง
คือที่บอกว่านี่เป็นแฟนเคนนี่เขาไม่พอใจเพราะเขาชอบเคนไงเขามีแฟนคลับของเคนเขามี
ป้า คนอื่นเขาก็รู้กันมานานแล้วว่าพี่หน่อยเป็นแฟนเคนไม่มีหรอก
เรื่องเมย์เขาก็ไม่พอใจพี่หนุ่ม
พี่หนุ่มมาไปทิ้งเขา
เนี่ยผมจะพูดเลยว่าอย่าไปพูดพูดเสร็จเดี๋ยวจะเข้าตัว
มอบของหน่อย
คุณโอ๊คมอบ
อาค่ะ
ผลิตภัณฑ์จาก Oriental Princess
มอบให้ก่อนนะครับ
นี่นะฮะมอบให้ก่อนนะฮะ
นะครับขอบคุณคุณหน่อยมากโอกาสหน้าเราพบกันใหม่วันนี้ลาไปก่อน
อันนี้แค่น้ำ เดี๋ยวเราจะมาคุยกันอีกเยอะแยะ
ฮัลโหลสวัสดีครับ
ไม่ใช่โทรศัพท์
เฮ้ยโหพี่หนุ่มเหมาะมากเลยถ้าโดนอันเนี้ยรุ่นเนี้ยนะ
โดนไปแล้ว
อ๋อเหรอ
เจ็บเดี๋ยวต้องมีไปแล้ว
อะไรทำอะไร
เฮ้ยเดี๋ยวของเขา
ดูของเขาพัง
สแกนลายนิ้วมือก่อน
สแกนผมบ้าเลยวะ
นี่พี่หนุ่มตัวเป็นแสนนะ ตัวเป็นแสนนั่นน่ะ
คุณหน่อยครับเปิดสาขาเดียวป่ะฮะ
มีที่เซ็นทรัลชิดลมชั้น2แล้วมีที่เซ็นชั้น2ด้วยค่ะ
อ๋อถ้าเกิดว่างแวะเวียนผ่านไปก็ไปอุดหนุนกัน
ไปอุดหนุน
เหมือนอย่างที่เคยได้เห็นข่าวนะครับ เนื่องจากว่าหลังจากที่เพชรหายไปนะครับคุณหน่อยเองก็บอกตรงๆว่าสตางค์สตุ้งก็ไม่เหลือนะครับพวกนี้ก็ต้องมาขายเสื้อผ้าเพื่อเอาไปกินวันๆเท่านั้นเอง
กราบนะคะ ช่วยอุดหนุน
ถือว่าช่วยเหลือกันนะครับสำหรับท่านที่เอาเพชรคุณหน่อยไปก็
ค่ะ นาฬิกาทุกวันใส่พลาสติกแล้วนะคะเนี่ย
น้ำตาแทบไหลจริงไหมเขาบอกอย่างนี้ใช้ของถูกเลยเหรอกลัวหายเหรอ
ใส่พลาสติกเลยไม่ต้องมาขโมยอีกต่อไปแล้วค่ะ ไม่มีไม่ซื้ออีกต่อไป
นะครับขอย้ำนะครับ
น่าโจรเนาะเอามาคืนพี่หน่อยเถอะ
เนอะเอามาคืน
เวลาพี่หน่อยเขาออกทีวีอย่างเงี้ยใช่ไหมจะได้ใส่
ผมมีข้อแลกเปลี่ยนสำหรับคนที่เอาของคุณหน่อยไป เอามาแลกกับของคุณโอไหมเอาของโอไปเอา
ไม่มีของมีค่า
โอ้ยบอกว่า
ทุกวันนี้ใส่พลาสติก
ไปแล้วใส่พลาสติกนี่ของปลอมนะ ของปลอม
ของปลอมเลยเพชรวาวเต็มขนาดนี้ขออนุญาตที่บ้างแรงพิศวาส
โอ้โหชอบมาก
เป็นไงเป็นไง
ได้ดูไหมมีโอกาส
ได้ดูแล้วบอกได้เลยว่าเป็นละครที่เขาเรียกว่าไม่น่าเชื่อต้องใช้คำนี้นะเป็นปรากฏการณ์ใหม่แล้วเพราะว่าเรตติ้งสูงมาก สูงมากจริงๆ สูงมากไปถึงขั้นเห็นบอกตอนจบนี้อยู่ประมาณ 19-20 เลยนะเรตติ้ง
จริงเหรอไม่รู้นะเนี่ย
จริงๆ สูงมากสูงมากคุณหน่อยมีแบบว่าเล่นแล้วแบบว่า anti ตัวเองบ้างไหมคือแบบคือมันร้ายมากไงแบบว่าไม่อยากทำ
แรกๆ มีนะพี่ก๊อฟคือเช็คเทปนี่ก็ยังแบบทำไมมันร้ายอย่างนี้ทำไมมัน
ขอแก้ได้ไหมคะ
เลวขนาดนี้ไม่มี
บอกว่าคุณหน่อย
เชิญเขามาซื้อเสื้อหน่อย
คุณหน่อยแบบเป็นการระบายอารมณ์มาซื้อเสื้อได้นะครับ ซื้อเถอะครับ หน่อยไม่มีเงินจะกินข้าวนะครับ รบกวนซื้อเสื้อผ้าหน่อยบุษกรกันหน่อยนะครับ หลังจากที่เพชรหายไม่มีเงินกินข้าวเลยครับ
ค่ะ
คุณหน่อยครับ ไม่เคยรู้เลยใช่ไหม
ไม่มีใครรู้นะไม่มีใครรู้
แล้วหลังจากรู้จะซื้อไหมฮะ ไม่ซื้อ
ซื้อ
เฮ้ยดูรูปใครเนี่ย เฮ้ย เนี่ยดูดิ
แล้วมันหาจนได้
ไหน
รูปใครเนี่ยหาจนได้อะ
บ้านมันก็ search เข้าไปในชื่อเคนไง
อ๋อเหรอพี่เล่นไม่เป็นไง
เฮ้ยโอ้โห
หน่อยครับเล่นร้ายขนาดนี้ติดใจไหมจะเล่นอีกไหมร้ายๆแบบนี้ละคร
ขอเบรกนิดนึง
ไหนดูโอได้ดูมีโอปะ
ได้สลับนิดนึงพี่ก๊อฟ
ทำไมอ่ะทุกคนชอบตอนเนี้ย
ก็เดี๋ยวกลับมาก็ได้ไงเดี๋ยวกลับมาได้
จริงๆเล่นไปเลยเพราะว่านางร้ายบางคนมันจะได้ไม่มีงาน
ฉันเล่นคนละรุ่นกับเขาเว้ยแหมจะมาเทียบได้ยังไง
โอ้กล้าพูดคนละรุ่น
กล้าพูด
กล้าพูดมากนะนี่เขารุ่นเดียวกับเมจินะเนี่ย
โอ้
ออกรุ่นเดียว
แม่
ฮะ
แม่เมจิ
เฮ้ยไม่ใช่หมายถึงว่าไอ้นมเมจิที่ออกมารุ่นแรกๆอ่ะไอ้นมอ่ะ
บูดแล้วนะ
เนาะ นิสัย
รายการเราบอกว่าพี่หน่อยมีเด็กในสังกัดด้วย มีนี่อนันดาพี่หน่อย
เขาเป็นเด็กในสังกัดเหรอ
ทำไมอ่ะ
บ้าชอบน้องน่ารัก
จริงเหรอเพราะอะไรทำไมถึงชอบอนันดา
ใครบอกเนี่ยใครบอกอ่ะว่า
มีคนบอก
จริงหรือเปล่าจริงหรือเปล่า
เออ
ไม่ก็ชอบว่าน้องเขาแบบเป็นคนแบบ มีความคิดอะไรเล่นอะไรเก่งเงี้ย
ชอบนิสัยด้วย
ชอบนิสัย
นี่
ไหน
คนนี้หนูก็ชอบ
ใครวะ
หนูว่าเล่นละคร
เลน
พลอยไง
เลน
ทำไมพี่หน่อยชอบคนนี้
เลนเหรอ
ก็
เลนบ้านแกสิแฟนพลอย
อ๋อโดม
โดม
อ๋อที่กลับมาคบกันใหม่ใช่ไหม
ก็ชอบโดมน่ารักโดมก็เป็นเด็กน่ารัก
นี่แต่งหนัง
ไหน
เออใช่
ชายไม้เลื้อยทำไม
เมื่อก่อนชอบชายคิดมาก
เมื่อก่อน
ไม่กล้ามองหน้า
เมื่อก่อนแล้วเดี๋ยวนี้
เมื่อก่อนเหรอ
ใช้คำว่าเมื่อก่อนได้ไหม
ไม่ใช่เพราะอะไรพี่หน่อยถึงชอบชาคิด
ชอบผู้ชายแบบเนี้ย
แต่ว่าพี่เชื่อไหมว่าผู้หญิงชอบชาคิดเยอะเนาะ
จริง
เยอะ
จริง
แม่โอ้
ก็เหมือนที่ผู้หญิงชอบกัญชัยอ่ะใครจะไปเชื่อ
ผู้หญิงแก่ด้วยนะที่ชอบกันชัยผู้หญิงแก่มากๆอ่ะ
ใช่ ใช่
อ้าว
ใช่
อ่ะและสุดท้าย ก็เป็นไปไม่ได้เลย
อันนี้ปิดได้ไหม
จบละ
อันนี้ปิดได้ไหม
คนนี้เนี่ย
ใคร
เขามาชอบเราเอง
ถามจริงๆเหอะไปรู้จักกับเคนเขาได้ยังไง แล้วไปชอบได้ยังไงพี่ไม่เคยรู้เลยอยู่ในวงการตั้งนานรู้จักกันมาตั้งนานเนี่ย
ไม่ใช่ก็เล่นละครด้วยกัน
เรื่อง
เล่นตั้งแต่ฝนตกขี้หมูไหลคนอะไรมาพบกัน
คนอะไรเหรอ
แล้วตอนที่ปิ๊งปังอ่ะเรื่องไหน
คนของแผ่นดิน เออแต่ไม่รู้นะว่าเขาปิ๊งอ่ะ
อาการเป็นยังไงอาการเป็นยังไง
เขาจะแบบอาศัยรถกลับบ้าน
โอ้โห
เออจริงๆก็เป็นแบบไม่ยอมขับรถไปอย่างเงี้ย
โอ้หมาแก่เลยเนี่ย
แล้วก็แบบเออขอกลับรถไปด้วยคนอะไรเงี้ย
แล้วเรารู้ได้ไงว่าเขาชอบเรา
มันก็เริ่มแบบเริ่มทำไมเดี๋ยว
ถึงบ้านผมไม่เสร็จนะ
เออเป็นแบบโทรถึงบ้านแล้วยังโทรมาอะไรอย่างเงี้ย
เขาโทรหาเราใช่ไหม
เขาโทรหาเราสิ
ถูกต้อง
แล้วเริ่มจากแบบคุยทีละวันละนิดวางเริ่มเพิ่มไปเรื่อยๆจนแบบตี 3ตี 4ทำไมยังคุยอยู่อีก พอเริ่มแบบเออคุยกันไปกินข้าวอะไรเงี้ยแล้วอยู่ๆเคนเขาก็ต้องไปแบบเมืองนอก
ร้องไห้
ไม่ร้องไม่ร้องไม่ได้อะไรเลยแต่เขาก็แบบโทรมาทุกวัน ทีนี้มีคนรับรู้ก็บอกว่าเอออย่าเลยมันไม่ดีอะไรเงี้ยก็เลยโทรไปบอกเขาว่า ก็เลยโทรไปบอกเขาว่า เออ เราคงแบบไม่อย่าคบกันแบบ เออ อย่าพัฒนาไปตรงนั้นเลยเอาเป็นแบบ
ไม่บอกเลยเหรอ แล้วเคนทำไง
เคนเขาก็แบบเศร้าอ่ะเขาก็บอกว่า เออ ไม่ใช่คือแบบทำไมจะต้องให้คนอื่นมาตัดสิน
ชีวิตของเราสองคน
เออเรื่องของเราคือให้เขาได้แบบลองดูก่อนไหมอะไรเงี้ย
โอ้ยน่ารัก
เอางี้ดีกว่าผมเห็นมีลูกค้ามารอหน้าร้านเยอะมากรอที่จะเข้ามาซื้อของแต่เขาว่า
เขามายืนดูเฉย
เขามาซื้อของแต่
เขามายืนดู
ของแล้ว
เอองั้นเราเดี๋ยวเราออกไปคุยกันข้างนอกดีกว่า
อ่ะ
ไปคุยอะไรหิวข้าวอ่ะ
เดี๋ยวให้คุณหน่อยไปทำอาหารให้ทานด้วยไง
ใช่ใช่ใช่
แล้วหน่อยจะทำได้เหรอ
อะโถพี่หนุ่มเดี๋ยวดูหน่อยเนี่ยไม่ธรรมดานะ
เรามีของมอบ
ติงเรียกติงเดี๋ยวชาคิดก็มาหรอก เรียกติง
ไอ้ติง
เรียกติงติง
อ่ะ
ให้คิดบอกอะไรมีอะไรมีอะไรฮะ
จักรยาน LA Bicycle นะครับ แล้วก็
พี่ก๊อฟลองขี่ดิ
ผมชอบคุณนะ
ลองขี่ให้ดูหน่อย
ชุดเครื่องนอน โตโต้ เลย
เจมส์ ฟังคงกับเจมส์
ไม่ใช่
มันเหมือนเจมส์อะ
ไม่ใช่ นี่นะฮะมีปึ๊บชุดเครื่องนอนโตโต้มอบให้ด้วยนะครับนี่นะฮะฝากเพื่อคุณหน่อยไม่ใช้ก็ฝากไว้คุณเคนหรือว่าถ้ายังไม่ใช้เก็บไว้ตอนแต่งงานแล้วก็มาผมได้
ค่ะ
ตอนนี้พักสักครู่นึงนะครับเดี๋ยวกลับมาไปพบกับการทำอาหารของคุณหน่อยในช่วงตีท้ายครัวครับสักครู่เดียวครับ เดี๋ยววันนี้หน่อยนะครับจะทำอาหารให้เราทานนะครับ อะไรเอ่ย
ผัดผักสี่สหาย
ผัดผักสี่สหายตอนนี้
ปกติอะทำหรือเปล่าพี่หน่อยอะ
ก็ทำบ้างนะโอ้
ทำอะไร ปกติทำอะไรปกติทำอะไร
มีก็ผัดผักเนี่ยแหละ
วันนี้ถือเป็นช่องของเรานะครับจะได้ทานผัดผักสีสหายจากมือของคุณหน่อยนะครับตอนนี้สหายที่สี่ของเรากำลังเดินทางอยู่คาดว่าใหญ่โตมากที่นี่ก็เลยหลง เดี๋ยวคงตามมาสมทบ
ว่านะ
ฮะ
ให้